เสียงมาก แล้วก็วันนี้มาเอ่อร่วมงาน BEAUTRIUM ครบรอบ สิบสี่ ปีนะคะก็ตื่นเต้นมาก
จ้ะ
ๆ เลยเพราะว่าวันนี้แต้วก็มาในฐานะที่เป็นตัวแทนของแบรนด์ Baby Bright ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
BEAUTRIUM เป็นอะไรที่เอ่อเป็นร้านที่แต้วแบบ ผูกพันมาก ๆ เพราะเวลาเราอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆในการดูแลตัวเองแต้วก็จะมาที่ BEAUTRIUM ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแบบช้อปปิ้งที่สนุกด้วย แล้วก็ยิ่งพอได้ร่วมงานในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์กับ Baby Bright ก็ยิ่งรู้สึกว่าว่าดีใจที่มีพื้นที่ที่เราสามารถจะส่งต่อการดูแลตัวเองจาก Baby Bright ให้ทุกคนได้เข้า
ทุกวันนี้แล้วเขาเรียกว่าตัวช่วยกันดูแลตัวเองเยอะเนาะ
ใช่
แต้วอยากฝากอะไรถึงสาวๆไหมคะเคล็ดลับความแบบ คนที่อยากจะสวยเหมือนแต้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาที่ BEAUTRIUM ค่ะมี
เออ
Product ให้เลือกมากมายเลย แล้วก็อย่าลืมติดไม้ติดมือ Baby Bright กลับไปด้วยละกันค่ะ เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ได้เอาไว้ดูแลตัวเองก็คือต้องมาร์คหน้าบ่อย
จ้ะ
เป็นไงบ้างชีวิตแม่บ้านสาวเต็มตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมั้ย
ๆอืม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมก็ไม่นะ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมค่ะ ก็ก็ปกติ ก็ยังอืมทำงานแล้วก็เอ่อมีปอกผลไม้บ้างนิดหน่อยในการเป็นแม่บ้าน
ปอกคล่องแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
สนุกสนุกไม่คล่องแต่ว่ารู้สึก enjoy ขึ้น
เออมี skill อะไรเพิ่มอีกไหมครับแต้วที่ได้เพิ่มมาหลังจากการเป็นแม่บ้านของเรา
เอ่อไม่ค่อยมีค่ะมีแค่ปอกผลไม้
อย่างเดียวอ่ะถ้าปอกผลไม้อันไหนมันยากสุด
อะไรนะ
อันไหนมันยากสุดที่ต้องเรียนปอก
ที่ยากเหรอคะอืม
ทุเรียน
ไม่ โชคดีไม่กินค่ะ ก็ก็อะไรที่ยากก็จะไม่ไม่ปอกค่ะ
อ่า
เออ
ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆกีวีมั้งที่แบบปอก
เออ
เออ
เป็นไงมันมันมันเพราะว่าเราไม่เห็นแต้วคือหน้าจอทีวีแทบจะไม่เห็นเลย
หรอก็แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์นะอยู่ใน
อ่า
ไอ จี ไอจี นี่ active ตลอด
เออ
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ใช่แค่แต้วแหละ ก็ก็มีอีกหลาย ๆ คนที่เอ่อเพื่อนๆที่แบบ ก็น่าจะมีครอบครัวด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นเรื่องปกติ
อายุอานามมาทำไมคะแต้ว
มันเอ่อมากขึ้นตามลำดับ
เออ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเหมือนแบบว่า
มันก็เลยอาจจะทำให้แบบเอาห่างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกวันนี้ยังยังนัดเจอนัดอะไรกับเพื่อนแบบเหมือนสมัยก่อนอยู่ไหมครับแต้วหรือว่าไม่ค่อยมีละ
บ้างค่ะ อาจจะอย่างแบบเพื่อนก็อาบางคนก็จะคลอดลูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พยายามนัดเจอก็เป็นห่วงสุขภาพหลังบ้างอะไรบ้างก็เลยก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรพักผ่อนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างแต้วเปลี่ยนไปเยอะเลยมาเพราะว่าปกติแต้วจะเป็นคนทำงาน ชนปีชนปีตลอดเวลาแต่เนี่ยคือเหมือนแบบว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายละครเลยอยู่ๆแบบ
อืม
เออไม่เยอะนะคะก็ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าก็จะเอิ่มไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็จะมีงานอื่นแต่อาจจะไม่ได้เป็นในสายของ วงการบันเทิงเยอะขนาดนั้น ไม่ใช่สิพูดพูดว่าวงการบันเทิงไม่ไม่ถูก น่าจะเป็นหมายถึงว่าวงการการแสดงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งจริง ๆก็ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนยังยังคงมองหาโอกาสที่เราจะ fit in อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มีเวลาแบบ healthy อยู่ไหมแต้วการดูแลสุขภาพเราออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติค่ะก็ทำให้เป็นชีวิตประจำวัน
ยัง maintain ไว้อยู่
ใช่
แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหเป็นกล้ามเนื้อเป็นแบบอะไรเหมือนขนาดนั้นนะเนอะ
ก็ไม่นะคะก็ก็ปกติเป็นเหมือนแบบ
เออ
maintain ให้ให้เราแบบสุขภาพดีแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วบ้านคุณย่าเป็นยังไงบ้าง
อืมน้ำท่วม
บ้านคุณย่าเหรอคะก็ยังน้ำท่วมอยู่ค่ะ ใช่ใช่ฝั่งไหนคะจริงจริงจริง
เออ มันสูงแค่ไหน
เอ่อ
มันเป็นบ้านเรือนไทย บ้านไม้
เป็นทั้งมีทั้งไม้แล้วก็ทั้งปูนด้วยค่ะแต่ก็เอ่อจริงๆจะท่วมทุกปีซึ่งก็ไม่แปลกใจแต่ว่าอาจจะแปลกใจตรงที่แบบมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
อืม
อย่างความ
ยังไม่ลด
ความเสียหายเราตั้งรับทันไหมครับ
เอ่อไม่ไม่ได้เสียหายมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือมีมาทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนที่น้ำมีโอกาสจะท่วมได้ค่ะก็จะพยายามทำให้แบบ เราสามารถใช้ยกสูงแล้วแล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่แบบเออ
อืม
เป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนตายตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเป็นลอยตัวย้ายย้ายได้ง่ายๆ
ด้วยความเป็นห่วง แบบมีผู้สูงอายุด้วยอะไรเงี้ยเราเรามีเช็คตลอดไหมครับแต้ว
เช็คค่ะก็ก็คุณแม่ก็จะไปเยี่ยมคุณย่าตลอด
ก็คือยังเดินทางเข้าไปหาได้อยู่
ใช่ยังเข้าไปได้ค่ะเพราะว่าก็จะมีส่วนที่เอ่อเราถมดินขึ้นมาเพื่อแบบจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีเอ่อทางที่ทำขึ้นมาเพื่อแบบเข้าไปอยู่ตรงเข้าไปตรงที่คุณย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ามีคุยหรืออ้อนบ้างไหมคะว่าแบบว่าความเขาผู้สูงอายุจะไม่ค่อยอยากจะย้ายไปไหนเนาะอยากให้ท่านย้ายออกมาอยู่ที่อื่นแต้ว
ก็มีแผนสำรองค่ะจริงๆจะมีแบบบ้านอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ก็จะพยายามบอกเหมือนกันค่ะแต่ก็จริงๆก็แล้วแต่คุณย่าคือเราก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักแหละถ้าสมมติมันแบบมันมันดูเสี่ยงจริงๆก็ก็เราก็จะดูแลกันเราก็จะแบบย้ายคุณย่าออกมา
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวเนาะ
หรือจริง
ใช่
หรือจริงคุณย่าเขาชินกับสิ่งที่มันจะต้องมาในทุกๆปี
ใช่เขาก็เจอทุกปีอยู่แล้วด้วย
แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนภาคใต้ขนาดนั้นเนอะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ไม่
เออก็คือมันท่วมประมาณนึง
คือเขาก็จะมาอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้ว
เออแล้วเดี๋ยวก็ไป
ใช่
เอออ่ะแต่ว่าทางภาคใต้ค่อนข้างหนัก
ใช่
ให้กำลังใจ
ค่ะก็เออต้องขอบคุณทุกคนเลยที่แบบทุกคนช่วยช่วยเหลือกันเนาะก็สู้ๆนะคะเต้าเต้าเชื่อว่ากำลังใจแล้วก็ไม่ใช่แค่กำลังใจแต่เป็นความช่วยเหลือ จากทุกคนที่มีทั้งกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังแรงก็กำลังจะส่งไปถึงทุกคนยังไงก็อดทนกันหน่อยนะคะแล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันด้วยดี
แต้วมีส่งอะไรไปบ้างไหม
แต้วก็มีแบบส่งบริจาคน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปบ้าง
อ่า ก็ผ่าน มูลนิธิ
ส่งไปเองเลย
เอาเหรอ นานหรือยังตั้งแต่แรกๆเลย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเนี่ยค่ะเพราะก็พยายามแบบมองหาว่าคนจะต้องการอะไรบ้างก็จะเห็นหลายๆคนที่จะแบบส่งที่ชาร์จโทรศัพท์ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออ
อืมอืม อืม
เนื่องจากเราติดต่อกันไม่ได้เราก็ไม่รู้ด้วยเนอะว่าความต้องการหลักๆจริงๆเขาเป็นอะไรแล้วก็แล้วก็ไม่อยากให้บางทีสิ่งที่เราส่งไปมันกลายไปเป็นภาระให้กับคนอื่นแต่แบบเราคิดแล้วว่าน้ำน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ยังไงเราต้องใช้ตลอด
อ่า ต้องใช้ตลอดทุกวัน
อย่างพอจังหวะบ้านคุณย่าน้ำท่วมประกอบกับข่าวของภาคใต้แบบนี้พอเขาอ่านข่าวแล้ว จิตใจคุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จริงๆคุณย่าก็มีแบบเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปด้วยค่ะก็ก็เอ่อคุณย่าคงไม่ได้ติดตามข่าวอะไรขนาดนั้นก็ก็จะเป็นในส่วนของแบบดูแลเรื่องสุขภาพคุณย่าเป็นหลักก่อนก็ไม่ได้แบบเอาข่าวอะไรไปให้ท่านแบบรับรู้มากมาย
โอเคค่ะแต่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ